พอเมื่อช่วงค่ำวานนี้คุณผู้ชมครับ หลังทราบมติของจังหวัดชลบุรีนะ ว่าจะนำสารเคมีกลับมาคืนตามที่พี่อีฟแจ้งข่าวไปเมื่อครู่จะมาคืนที่ระยองใช่ไหมกลุ่มชาวบ้านที่หนองพะวาตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายระยอง พอได้ทราบข่าวก็รวมตัวกันเลยครับ รวมตัวกันที่บริเวณด้านหน้าบริษัทวินโพรเสสจำกัดนะเขานำรถบรรทุกมาปิดกั้นทางเข้าด้านหน้าโรงงาน พร้อมกับเขียนป้ายสีแดงตัวใหญ่ตามภาพที่เห็นเลยครับ ไปไม่กลับไม่รับคืน
อืม
พร้อมกับขึ้นไปยืนบนรถโห่ร้องตะโกนว่าไม่เอาคืน ไม่เอาคืน ไม่เอาคืน ชาวบ้านบอกว่าชาวหนองพะวาทนมา 10 ปีแล้ว ถ้าไม่มีที่ไปก็ให้เอาไปกองไว้ที่กระทรวงอุตสาหกรรมชาวบ้านว่าอย่างนั้นนะ
โอ้โฮ
เพราะเป็นต้นเรื่องในการอนุญาตไม่ใช่มาให้ชาวบ้านรับผิดชอบ เพราะเรื่องนี้ครับถ้าเจ้าหน้าที่รัฐป้องกันแต่แรกปัญหาจะไม่เกิดชาวบ้านว่าอย่างนั้น
ค่ะ อืม
อย่างไรก็ตามครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยสารเคมีจำนวน 60 ถุงบิ๊กแบ็ก โดยถุงหนึ่งเนี่ยมีน้ำหนักประมาณ 1 ตันครึ่ง เริ่มทยอยขนย้ายออกจากพื้นที่ชลบุรีแล้วครับ ก็มีชาวบ้านปักหลักเฝ้าดูสังเกตการณ์การขนย้าย โดยทางจังหวัดชลบุรีเองก็ตั้งเป้าขนย้ายสารเคมีดังกล่าวเนี่ยจำนวน 90 ตันให้แล้วเสร็จภายในคืนที่ผ่านมา และภายในวันนี้ครับจะขนย้ายที่เหลือทั้งหมดอีกจำนวน 210 ตัน รวมเป็น 300 ตัน ขณะที่ช่วงกลางดึกของเมื่อคืนครับนายชุติพงศ์พิภพพินโยสสจังหวัดระยองก้าวไกลนะฮะรายงานสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่บอกว่าสารเคมีที่ถูกขนมาจากจังหวัดชลบุรียังไม่สามารถนำลงจากรถได้ เนื่องจากชาวบ้านไม่ยินยอม โดยยังรอเจ้าหน้าที่จากกรมโรงงานแล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ย ก็มาตรวจสอบแต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อได้สสว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ยังไม่มีผู้เกี่ยวข้องมาตัดสินใจสั่งการแต่อย่างใดทำให้มีความกังวลเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นเหมือนที่พี่อีฟเกริ่นไปช่วงต้นว่าฝนอาจจะตกลงมาสารเคมีที่อยู่ในถุงบิ๊กแบ็กมันอาจจะรั่วไหลมันอาจจะชะล้างลงไปหรือเปล่าอย่างไร
ค่ะ
ตรงนี้ต้องรีบแก้ไขปัญหานะครับ
ค่ะ คือจริงๆก็มีรายงานนะคะว่าก่อนที่จะขนมาถึงชลบุรีผู้ว่าระยองเนี่ยประสานสสระยองและชลบุรีให้ชี้แจงกับชาวเมืองชลว่าอลูมิเนียมรอดของวินโพเซตไม่ใช่สารพิษ
ครับ
สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่ได้เอาไปทิ้งในชุมชนนะคะ คือโรงงานแมทเทิลคอมเนี่ยเขาจะนำไปแปรรูปตามกรรมวิธี และโรงงานแห่งนี้ก็ได้รับอนุญาตถูกต้องตาม ถูกต้องจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมแล้วนะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมไม่เป็นผล
ฮะ
ชาวบ้านไม่ยอม เนื่องจากว่ามีความกังวลแล้วก็ได้รับข้อมูลมาว่า แม้ว่าจะได้รับอนุญาตให้มีการดำเนินกิจการโรงงานอุตสาหกรรมได้นะคะแต่ว่ายังไม่ได้รับอนุญาตให้ดำเนินกิจการกำจัดสารเคมี
ครับ
จากพวกสารเคมีจากขยะต่าง
จริงๆควรจะต้องสื่อสารแบบนี้ตั้งแต่แรก
ๆค่ะ
ให้เขารู้ก่อนให้ชาวบ้านไว้วางใจให้เขาชาวบ้านเข้าใจว่าอ๋อสารนี้มันไม่ได้มีผลกระทบนะ
เออ ค่ะมันไม่ได้อันตราย
ใช่ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนเดี๋ยวตอนนี้ทำยังไงดีอ่ะ
นั่นน่ะสิคะอ้าวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงอุตสาหกรรมต้องเข้าไปดำเนินการแก้ไขโดยด่วนนะคะ
ครับ
ค่ะ